เหมือนว่านะคะจะพบบลิ้งระดับซุปตาร์นะนี่ แต่จริงๆต้องเรียกว่าเป็น FC ของกันและกันน่าจะถูกต้องที่สุดค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ สาวญาญ่าอุรัสยาค่ะ เธอไปเป็น guest ในคอนเสิร์ตของคุณเป๊กผลิตโชคนะคะ ซึ่งก็มีการจัดขึ้นค่ะในวันที่ 7 แล้วก็ 8 พฤศจิกายนค่ะ โดยนะคะในคอนเสิร์ตนี้นะคะใช้ชื่อว่า The Final Odyssey Concert ค่ะ ซึ่งก็มีสาวยาย่าค่ะไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ และเจ้าตัวค่ะก็นำเพลงของสาวๆ Blackpink นะคะ แล้วก็เซเลน่าโกเมสค่ะ ไปร่วมแสดงด้วยนะคะ โดยนำเพลง Ice Cream เนี่ยค่ะ ขึ้นไปเต้น cover นะคะ บนเวทีนะคะ เรียกว่าท่าเต้นก็สุดแซ่บค่ะ แถมชุดของเธอนะคะ มีการเว้าเอวเล็กน้อยนะคะ ด้านล่างอย่างนี้เนี่ยค่ะ เรียกว่าเมาเอวกันไปเลยทีเดียวนะคะ แถมเธอนะคะก็ยังเต้นได้เป๊ะมากค่ะ ท่าทางจะฝึกมาดีนะคะ และก็คงจะดู MV มาแล้วหลายรอบอย่างแน่นอนค่ะ แบบนี้นะคะจะเรียกว่าเธอเป็นบลิงได้ไหมเนี่ย แต่ที่แน่ๆค่ะ เธออยากไปดูคอนเสิร์ตของสาวๆ Blackpink มากเลยนะคะ เคยเห็นเธอค่ะให้สัมภาษณ์นะคะว่าอยากจะดูค่ะ แต่เนื่องจากนะคะติดงานเลยไปไม่ได้ แต่งานนี้ค่ะเลยจับเพลงของ Blackpink นะคะมาเต้นนะคะบนเวทีคอนเสิร์ตซะเลยนะคะ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าสาวๆ Blackpink นะคะ ได้เห็นเนี่ยก็คงจะดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าลิซ่าเองนะคะ เธอก็เป็น FC ญาญ่าเหมือนกันนะคะ แถมโรเซ่เองก็ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าโรเซ่แล้วก็พี่สาวของเธอนะคะ ต่างก็เป็นแฟนตัวยงของญาญ่าอีกด้วยนะคะ โดยดูได้จากนะคะ ตอนที่ญาญ่าค่ะ มียอดผู้ติดตามใน IG นะคะ ทะลุ 10 ล้าน follower ค่ะ โรเซ่นะคะ มีการเข้ามากดไลค์ด้วยค่ะ แถมเธอนะคะก็ยังเคยถ่ายรูปคู่กันกับ standee ของญาญ่านะคะ หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อช่วงตอนปีคศ 2018 นะ หรือ 2 ปีที่ผ่านมานะ ตอนที่สาวๆมาเมืองไทยนะคะ ถ่ายกลับไปอวดพี่สาวของเธอค่ะ ที่ก็ชื่นชอบญาญ่าด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะโรเซ่ก็ยังมีอารมณ์ขันนะคะ บอกว่าแหมญาญ่าเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ ก็ดูจาก standee สิคะตัวสูงกว่าเธอนะ นิดหนึ่งนะคะ ก็นับได้ว่าค่ะเป็นมิตรภาพนะคะ ข้ามชาติที่น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะก็ได้เห็นญาญ่านะคะ มาเอาเพลงนะคะ Ice Cream ของสาวๆ Blackpink ค่ะไปขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ เลยเอามาฝากนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า